ฉันได้สกิทเทิลส์แล้วก็เยลลี่ด้วย
ส่วนฉันได้ซีเรียลแล้วก็อมยิ้มรูปฟลามิงโก
โอ้ฉันไม่ทันสังเกตมีผงขวดนี้ด้วย ต้องลองดู ว้าวมันเจ๋งมาก ฉันชอบอ่ะ แล้วถ้าตกแต่งด้วยเค้กจะเป็นยังไงนะ ใช่แล้วไม่ใช่แค่โรยนะ เสียบลงไปทั้งขวดแบบนี้เลย ฉันว่ามันเจ๋งมาก
ส่วนฉันก็มีขวดเหมือนกันนะ แค่เสียบไปแบบนี้ เป็นไงล่ะ เดี๋ยวก่อนนะมันเป็นไอเดียฉันนะ
ฉันเป็นคนคิดต่างหากไม่ต้องมามองฉันเลย
ฉันชอบซีเรียลสุดๆ โดยเฉพาะวงแหวนสีชมพูแบบนี้ มันเป็นสีโปรดของฉันเลย เพื่อให้ตกแต่งเค้กได้ง่ายขึ้น เทใส่ชามแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆแปะทีละอันนะ ออกมาสวยมาก แต่ว่าใช้เวลานานจังอะ โอ้ ไอเดีย หรือว่าก็แค่สาดมันไปเลยสิ
เอ้ย แคนดี้ สาดขนมของตัวเองทำไมเนี่ย เดี๋ยวเธอจะได้เห็นดีกัน
เฮ้ย อะไรเนี่ย แอนดี้นายต้องการอะไรกัน ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ
เธอต่างหากที่เป็นคนตั้งใจ โอ้โห
เราตกแต่งเค้กชั้นบนได้สวยมาก
เห็นด้วย ส่วนฉันยังมีเยลลี่เหลืออยู่อ่ะ เออฉันมีความคิดในหัวมากมาย ฉันไม่รู้จะเลือกยังไงดี ฉันคิดว่าวางกระต่ายไว้ตรงนี้ดีที่สุดแล้ว เจ๋งจัง
อืม อร่อยจังเลย โอ้แอนดี้ตกแต่งแล้ว ฉันก็อยากทำเหมือนกัน ดูนี่สิเจ๋งมาก ฉันชอบ เค้กนี้ดูน่ากินสุดๆ แค่นี้ก็น้ำลายไหลแล้ว
ใช่แล้วเห็นด้วยเลย
เอาล่ะ ได้เวลาตกแต่งชั้นที่สองแล้ว โอ้โห มีขนมเด็ดๆให้เลือกมากมายเลย ว้าว ฉันตื่นเต้นจัง
โอ้โห ฉันได้มันฝรั่งทอด ไม่เคยคิดเลยว่าเราสามารถใช้มันตกแต่งเค้กได้ แต่ฉันชอบมันสุดๆ อืม เจ๋งอะ เดี๋ยวก่อนนะ เธอคิดยังไงกับไอเดียนี้ล่ะ มันบ้าไปแล้ว ฉันไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเก่งขนาดนี้ สุดยอดเลย
ไม่แล้วนะแอนดี้ แต่ฉันทำให้ดีกว่านั้นนะ ฉันตกแต่งด้วยเยลลี่รูปหัวใจสลับกันไปมา แบบนี้สวยงามแน่นอน เห็นไหมล่ะน่ารัก
ฮะ แค่นั้นเองเหรอ ส่วนฉันจะเพิ่มช็อกโกแลตให้มากขึ้น ฉันคิดว่ามันต้องสุดยอดไปเลย เพราะมันเป็นทรงสามเหลี่ยมเหมือนกันกับมันฝรั่งทอดไง แค่ต้องหักเป็นชิ้นๆแล้วก็วางไว้แบบรอบๆ บราโวแอนดี้โอ้โหเป็นช็อกโกแลตที่อร่อยจริงๆ
เก่งมากนะฉันก็ตกแต่งเหมือนกันนะ ก่อนอื่นฉันใช้ป๊อกกี้รสสตรอเบอรี่สุดโปรดของฉัน แล้วก็มาทำเป็นรั้วเล็กๆแบบนี้มันน่ารักมาก เจ๋งจังแล้วฉันยังมีเหลือให้กินด้วยนะ อร่อยจริงๆด้วย
ทำได้ดีมากแคนดี้
ขอบคุณนายก็เหมือนกัน
โอ้ฉันยังมีเยลลี่เต็มถังเลยแล้วก็สายไหมอันใหญ่ด้วย ใช่แล้วใช้สายไหมเติมช่องว่างดีกว่า แล้วจะทำยังไงกับถังนี้ดีนะ โอ้โหฉันจะกินแกไหวก็เข้ามาเอาไปเลย โอ้ฉันเป็นอะไรเนี่ย วางลงมาไว้ตรงนี้ ส่วนฉลามฉันจะกินเอง เข้ามาเลย แคนดี้ตาเธอแล้ว
ต่างจากแอนดี้ฉันได้ป๊อปคอร์นหวานๆเต็มถัง ฉันไม่ได้กินมันมานานแล้ว มันวิเศษมากเทลงไปเลยเหมือนที่แอนดี้ทำนะ และจากนั้นก็เติมกากเพชรกินได้ลงไปด้วย เจ๋งจัง เสร็จแล้ว โอ้โหต้องอย่างนี้สิ
ฉันมี sprinkle เยอะมากเลย
ส่วนฉันมีหมากฝรั่ง
และฉันก็มีไอเดียดีๆแล้วด้วย ฉันจะเลียมือแบบนี้ แล้วก็จุ่มลงไปใน sprinkle และจากนั้นก็เอามาแปะที่เค้กเลย มันจะเป็นรอยมือตรงนี้เห็นไหมล่ะสนุกจังแต่ฉันอยากใส่ให้เต็มมากกว่า สุดยอด ฮะสวัสดีแคนดี้
เฮ้ยน่าขยงอะช่างเถอะได้เวลาที่ฉันต้องตกแต่งชั้นล่างแล้ว ฉันเลือกครีมรสสตรอเบอรี่แสนอร่อย มันดูน่ากินไม่น้อยเลย
กุ๊กกู ฮะตลกจังอะ งั้นเค้กของฉันก็มีตาด้วย
ฉันยังมีหมากฝรั่งเหลืออยู่ และมีไอเดียเจ๋งๆในการใช้มันแล้ว ฉีกหมากฝรั่งเป็นชิ้นๆแล้วก็มาทำกรอบแบบนี้ และจากนั้นก็แปะลงไปที่เค้ก แต่ว่ามีบางอย่างหายไปอะ
ตาของฉันก็ไม่มีปาก
ส่วนของฉันน่าจะมีตาด้วย
เออ แคนดี้ฉันขอยืมหมากฝรั่งได้ไหมอะ
งั้นฉันขอตานะ
แน่นอนขอบคุณนะเอาไปสิ
โอ้เย่มันออกมาสุดยอดมาก
เฮ้ยใช่แล้วเราเก่งจริงๆ เอาล่ะ high five หน่อยเพื่อนสาว เป็นเค้กที่สวยมากๆมันสวยทุกมุมเลยฉันกำลังน้ำลายไหลแล้วแค่มองมันนะ เฮ้ยทนไม่ไหวแล้วจะกิน แต่ว่าแคนดี้เธอลองก่อนไหม
โอ้ขอบคุณนะ ฉันจะเอาชิ้นบน ฉันอยากลองผงสตรอเบอรี่จากขวดจัง ฉันมั่นใจว่ารสชาติมันต้องวิเศษแน่ๆโอ้โหใช่แล้ว มันอร่อยจริงๆหยุดไม่ได้แล้ว เอาล่ะแอนดี้จัดการเลย
โอ้เย่ฉันเริ่มต้นจากชั้นบนเหมือนกันที่มีผงลูกกวาด มาลองกันเลย เพราะว่าแคนดี้ชอบมันมากฉันว่ามันต้องเจ๋งเหมือนกันแหละ โอ้ใช่สิบเต็มสิบไปเลย อร่อยจนต้องเลียนิ้ว เลยต่อแคนดี้ตาเธอแล้ว
ทันทีที่ฉันเห็นอมยิ้มฟลามิงโกฉันก็ตกหลุมรักมันทันที เออใช่ฉันมั่นใจมันอร่อยกว่าที่คิดสินะ และหัวใจก็อร่อยสุดๆ ไม่มีคำบรรยายเลย
โทษทีนะแคนดี้แต่ฉันรอไม่ไหวแล้วฉันไม่เคยกินเค้กพร้อมมันฝรั่งทอดมาก่อนและมีเยลลี่อีกด้วย นี่มันเจ๋งสุดๆสวรรค์จริงๆ
งั้นถ้าแอนดี้กินแล้วฉันจะกินชั้นที่สามเลยนะ ดูสิมันตลกจัง และเหมือนทุกครั้งป๊อกกี้มันกรอบมาก และพอกินพร้อมเยลลี่ลูกตานะมันยิ่งหวานยิ่งขึ้นด้วย
โอ้โหแคนดี้กินชั้นที่สามแล้ว ไม่เป็นไรฉันจะตามเธอให้ทัน เอาล่ะมาลองกัน โอ้ใช่ ช็อกโกแลตละลายรวมเข้ากับเค้กก็สายไหมอ่ะ นี่มันสุดยอดไปเลยทุกคน และเยลลี่ลูกตาก็เหมือนทุกครั้งที่มันว้าวมาก และตอนนี้มาลองหมากฝรั่งที่แคนดี้ให้ฉันมากัน เอาล่ะตอนนี้ฉันจะเป่าลูกโป่งลูกใหญ่ เฮ้ยตลกจัง แคนดี้เธออยากกินอีกไหม
แน่นอนงั้นฉันขอเค้กของเธอนะ
ได้สิเอาเลยฉันเอาด้วย มาลองกัน
ส่วนฉันจะลองปลาโลมาของเธอ
โอ้ใช่นี่มันเจ๋งสุดๆ โอ้ยเรากินเยอะมากอะ
ไม่ต้องพูดเลยฉันสุดท้ายแล้วใช่ไหมฉันกินไม่ไหวแล้ว
ฉันก็เหมือนกันตีมือหน่อยเพื่อน เราทำได้ แล้วมันคืออะไร
และนี่ คือสิ่งที่หนูอยากกินเค้กสนอะไร ทำยังไงจะลองดูแล้วกัน
อืมมันคืออะไรนะเค้กเหรอ ไม่มีปัญหา ใช้แม่พิมพ์สี่เหลี่ยม แล้วตัดเค้กให้เป็นรูปที่เราต้องการ และเอาส่วนเกินออก เป็นสี่เหลี่ยมแล้ว และมาตัดต่อให้เป็นสามเหลี่ยม เยี่ยมมาก โอ้ระวังนะเลื่อยอีกที
อ๋อสำเร็จแล้ว เร็วเข้าเร็วเข้าเลือกอีกที พอแล้วค่ะพอแล้ว เราได้เค้กแล้ว ทีนี้ก็มาตกแต่งกัน ด้วยหมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้า ถือให้หน่อยนะคะ โอ้ก็ได้จ้าทีนี้ก็ดึงออกมา เยี่ยมมาก พันให้รอบๆเค้ก คิดว่าพอแล้วล่ะ ดูนี่สิ บ้านเค้กของฉัน โอ้ พวกเธอนี่ตลกจริงๆ น่าขำจังช่างเถอะ ส่วนฉันก็ เอาช็อกโกแลตนัตตี้มา แล้วก็ราดให้ทั่วเค้กเป็นชั้นหนาๆ น่ากินจัง และต่อไปก็เป็นวัฟเฟิล ใช่แล้วที่เราต้องการ เอ้ยไม่นะ หอคอยวัฟเฟิลของเธอเกือบหล่นทับย่า ขอบคุณนะคะคุณย่าที่จับไว้ ไปทำกันต่อ เอาวัฟเฟิลมาติดที่เค้ก และก็นี่ มีปล่องไฟด้วยเหรอ ย่าต้องจับอีกนานแค่ไหน โอ๊ยเชฟ น่าหัวเราะมาก ฉันจะตกแต่งให้ดูแต่ด้วยสิ่งนี้ โอ้ อะไรกันเนี่ย มันเอ็นมาทางย่าอีกแล้ว เอาล่ะ ไปกันต่อเลย ฉันจะตกแต่งเค้กด้วย white chocolate แบบนี้ สวยจังเลย ย่าละเบื่อพวกเธอจริงๆ เออย่าจะล้ม โอ้ยนั่นต้องเจ็บแน่ๆ เค้กของฉันสวยกว่าตั้งเยอะ รอก่อนเถอะ ตอนนี้จะเพิ่มท็อปปิ้งอีก รู้อะไรไหมเชฟ ฉันจะทำเหมือนกันด้วยฮัมบ้าบับบ้า เป็นไงล่ะ โอ้เหมือนหัวจังเลย แต่ย่าไม่เป็นไรนะ ของฉันดีกว่า ไม่ของฉัน อย่าเบื่อพวกเธอจริงๆ แยกกันเดี๋ยวนี้นะ อย่าโมโหแล้ว เอาล่ะ เอาแตงโมออกมา และก็ผ่าด้วยมีด และนี่แหละความลับของย่า ย่าคือนินจาตัวจริง เป็นไง วิเศษไปเลยบ้านของย่า ตกแต่งด้วยเปลือกแตงโม ผลไม้และก็ผลเบอร์รี่ เค้กที่อร่อยและก็ดีต่อสุขภาพด้วยหอมแล้ว โอ้ อยากกินเองเลยนะเนี่ย โอ้โห กินให้อร่อยนะ ว้าว สวยจังเลย
Wow.
แต่ละชิ้นไม่เหมือนใคร งั้นก็เริ่มจากก้อนนี้ก่อน ช็อกโกแลตเยอะมาก อืม อร่อยจังเลย อร่อยมากๆ และต่อไปก็จะลอง เค้กก้อนสีชมพู มันก็ต้องเป็นหมากฝรั่งแน่ๆ อืม จริงๆด้วย อร่อยเหมือนกัน และต่อไป เค้กแตงโม
Wow.
หนูชอบแตงโมมากๆ แล้วก็ผลเบอร์รี่ด้วย เออใช่ นี่เป็นส่วนผสมที่ลงตัว หวานๆอมเปรี้ยว อืม และก็ผู้ชนะก็คือ เค้กชิ้นนี้ โอ้ เป็นไงล่ะ เพราะมันมีประโยชน์ ส่วนพวกเธองี่เง่า ครั้งนี้คืออะไรเนี่ย ครั้งนี้หนูอยากกินแซนด์วิช แบบอร่อยๆนะ ได้เลย แน่นอน โอ้สบายมาก ฉันจะทำแซนด์วิชให้เดี๋ยวนี้ ก่อนอื่นก็มาหั่นไส้กรอกให้เป็นวงกลม หั่นแบบนี้เลย หั่นเยอะๆ ยิ่งเยอะก็ยิ่งดี มีไส้กรอกมากกว่านี้ โอ้โห โอ้ช่างเถอะ ส่วนย่าจะใช้แม่พิมพ์รูปผีเสื้อ แล้วก็ตัดขนมปังหลากสีออกมา มันน่ารักมาก และต่อไปก็บีบครีมหนาๆบนผีเสื้อ น่ารักจริงๆ แต่ว่ายังไม่หมดนะ ทีนี้ใส่ผลไม้ต่างๆ และก็ปิดด้วยแซนด์วิชอีกอันหนึ่งสวยงามจังเลย โอ้กินสตรอเบอรี่สิจ๊ะ ไม่หนูไม่กิน เอาล่ะขนมปังสีสดใสมากเหมือนกัน แต่ว่าจะทาด้วยช็อกโกแลตให้ทั่ว ยิ่งช็อกโกแลตเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งอร่อยมาก อืม อร่อยจัง และจากนั้นก็โรยด้วยเยลลี่หมี ทำอีกหลายๆชั้น สวยจังเลย คุณย่าคิดว่าไงคะ โอ้ น่ารักมากจ้ะ โอ้โอ้ อะไรกันเนี่ย ดูเหมือนว่านั่นจะเป็นแซนด์วิชของเชฟที่ใหญ่มาก ทำได้ยังไงเนี่ย ใส่ชีสโตผัก ไส้กรอก ผัก แล้วก็ใส่มะเขือเทศ ใส่ลงไปเลย และแน่นอนมีไส้กรอกอีกอันนึง ทีนี้ก็ประกบขนมปังได้ โอ้ เสร็จแล้ว เพื่อกินให้อร่อย อะไรกันเนี่ย มันใหญ่จังเลย ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตนี้เลยอะ มันเจ๋งมากๆ แต่หนูจะเริ่มจาก ผีเสื้อก่อน บินสิบินเข้าปากเลย อืม อร่อยจัง เจ๋งมาก เอาล่ะ ทีนี้ก็มาลองแซนด์วิชที่มีหลากสีกัน อืม ใช่แล้ว อร่อยเหมือนกันเลย งั้นก็ไปกันต่อ มันใหญ่มาก จะกัดยังไงเนี่ย มาลองจากมุมนี้กัน โอ้โห นี่มันอร่อยสุดๆไปเลยอะ หนูมีความสุขมาก แซนด์วิชอันนี้เป็นผู้ชนะ
จริงเหรอ ฉันดีใจจัง ขอบคุณมากนะ
ในครั้งนี้ หนูอยากกินไอศครีม ฮะ แค่นั้นเองเหรอ มาทำกันเถอะ
อืม ขออย่าคิดก่อนนะ ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันต้องการ ทองปิ๊งปิ๊ง และฉันก็คือเทพบุตรรูปทอง และเอาโคนทองคำมาด้วย
โอ้ทำไมแสงมันจ้าขนาดนี้อ้อ พอกันทีเครื่องปั่นของย่าอยู่ไหน อ้อเจอแล้ว เอาใส่มะเขือเทศ และต่อไปก็ปั่นเลมอน และบรอกโคลีด้วย อืมกลิ่นก็ใช้ได้ ทีนี้ก็เทใส่แม่พิมพ์ อืม เป็นยังไงต่อนะ
เอ่อ
คุณย่าขอบอกล่วงหน้าเลยนะ ต้องแช่แข็งค่ะ
โอ้จริงด้วย อะไรกันเนี่ยเร็วจังขอบใจนะจ๊ะหลานรัก เอาล่ะไปกันต่อ ทีนี้ย่าจะทำโคนไอติม ใช้ที่เปิดขวดเอาแกนของแครอทออกมา และจากนั้น ก็ตักไอศครีมได้ใส่ในโคนแครอทของย่า มันมีประโยชน์มากเลยนะ ไม่เหมือนใครและก็น่ากินมากๆ ใช่ไหมเชฟ ถามจริง ไม่ไหวแล้ว ดูนี่สิ แล้วก็เรียนรู้ ใช้ไอศครีมสตรอเบอรี่ ตักใส่ในโคนสีทอง
และจากนั้นก็ราดท็อปปิ้งลงไป ออกมาเหลือเชื่อ ไอศครีมที่มีประโยชน์ ทองคำต่างหาก มีประโยชน์สิ
ยำยำยำอร่อยจัง โอ้ทุกคนทำเสร็จกันหมดแล้วเหรอ ทำยังไงดีล่ะ โอ้ไอเดีย ใช้ช็อกโกแลตทารอบๆถัง แบบนี้แหละ และจากนั้นก็เติมนมลงไป เอาเยี่ยมไปเลย และแน่นอนท็อปปิ้ง white chocolate คนนิดหน่อย และทีนี้ก็มาแช่แข็งกัน ฉันชอบทำมากๆ โอ้ ไอติมหนักจังเลยอะ แต่ว่ามันน่ากินมาก กินให้อร่อยนะ อะไรกันเนี่ย ไอติมอันเบ้อเริ่มเลย โอ้โห โคนทองคำ แต่ว่านี่คืออะไรอะ มันดูแปลกๆ ก็ได้ ลองคนนี้แล้วกัน ไม่ มันไม่อร่อยเลยสักนิด พอกันที และต่อไปก็มาลองคนสีทองกัน มือก็เจ๋งมาก อ้ำ อร่อยจังเลยอะ และในที่สุดก็มาลองไอติมยักษ์กันเถอะ โอ้โห หนักจริง อ้ำ เป็นไอติมที่อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ เจ้ายักษ์นี้ชนะแน่นอน ฉันชนะ ฉันเอง เย้ ยูฮู
ไม่นะ ฉันแพ้ได้ยังไง